มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ก็เช่นเคยค่ะ ทางช่องได้เลขเด็ดเจ้าปู่นะคะ งวดวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดเจ้าปู่งวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เลขเด็ดตัวแรกเลยนะคะ เป็นเลขสามตัวค่ะ เน้นเน้นชัดๆกับเลขนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ดูกันไปเรื่อยๆ ดูให้จบเลยนะคะ เอาโชคเอาลาภมาฝากกันค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เน้นๆเลยนะคะ เลขสามตัวค่ะ เตรียมกระดาษจดได้เลยนะคะ หวยมีไม่เยอะค่ะ ไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยนะคะ ยังคงเป็นเลขสามตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ เป็นเลขสามตัวสุดท้ายแล้วค่ะ สำหรับงวดนี้นะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นเลขสองตัวแล้วค่ะ เลขเด็ดเจ้าปู่นะคะ เอาโชคเอาลาภมาฝากกันนะคะ ไปดูเลขสองตัวกันต่อเลยค่ะ เลขสองตัวนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ เน้นๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ ขออนุญาตไปแบบเร็วๆเลยค่ะ ตัวต่อไปเลยนะคะ ใครดูไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้ค่ะ เลขสองตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลขสองตัวสุดท้ายนะคะ แบบเน้นๆเลยค่ะ เป็นสองตัวสุดท้ายค่ะสำหรับเลขเด็ดเจ้าปู่งวดนี้นะคะ ตัวแรกค่ะชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เป็นสองตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ